ค่ะมาพบกับ JK โนนะคะ ในวันนี้ JK โนมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ บ้านยกสูงขนาดใหญ่มีห้องใต้ดินด้วยค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังนี้นะคะ อยู่บนเนื้อที่ขนาด 100 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 162 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คันค่ะ เนื้อที่กว้างๆเลยนะคะ ภายในบ้าน พร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะทุกท่าน กว้างขวางโปร่งโล่งสบายทุกห้องนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย ราคาไม่แพงค่ะ แปลงนี้ราคา 1,790,000 บาท พร้อมโอนให้ฟรีด้วยค่ะ เป็นบ้าน 2 ชั้นยกพื้นสูงด้วยนะคะ คุ้มมากๆค่ะ พื้นที่ก็กว้างมาก อยู่ที่บ้านใหม่ตำบลมะเริงอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ลักษณะของตัวบ้านยกสูงขนาดใหญ่เลยนะคะ ชั้นบนมี 2 ห้องนอนค่ะ กว้าง5คูณ5เมตรนะคะ 1 ห้องรับแขก กว้าง5คูณ8เมตร 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีระเบียงสำหรับรับลมหน้าบ้านด้วยนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านมีระเบียงพร้อมค่ะ มีชั้นใต้ดินค่ะ 1 ห้องนอนกว้าง5คูณ5เมตร 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใต้ดินขนาดใหญ่กว้างขวางนะคะ พร้อมพัดลมระบายอากาศค่ะ 1,790,000 บาทนะคะทุกท่าน คุ้มไม่คุ้มคะลองประเมินกันดูนะคะ แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากถนนเลี่ยงเมือง 250 เมตรนะคะ มีทางสาธารณประโยชน์ติด 2 ด้าน บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติ มีห้องใต้ดินสำหรับดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะ เสียงได้ไม่ไปรบกวนนะคะ ความสงบเลยค่ะทุกท่านอยู่ห้องใต้ดินนะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่รายละเอียดเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรผู้ขายทั้งหมดไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยนะคะ ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ